ขออนุญาตจะส่งผงกระเพราป่านะครับให้กับ สมาชิกที่สนใจนะครับ อันนี้จะไปเมืองนอกนะครับ จะไปที่สหรัฐอเมริกา นะครับ เนื่องจากว่าที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่หิมะตกนะครับ ไม่สามารถที่จะปลูกกะเพราได้ เราก็มีผงกะเพราป่าสำเร็จรูปไปให้เลยนะครับ ตัวนี้ใช้ทำได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรยพิซซ่าก็ได้โรยสปาเกตตี้ก็ได้ นะครับนำไปเอ่อนะครับนำไปหมักกับเนื้อย่างสเต็กก็ได้นะครับ ตัวนี้ทำได้หมดนะฮะอันนี้เป็นสูตรโบราณแท้ๆสมุนไพรสิบชนิดนะฮะนี่ฮะก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ให้ดูเนี่ย เห็นไหมฮะ เราจะดูกันเนี่ยฮะเขาก็จะเป็นผงแบบนี้ เป็นผงเครื่องเทศนะครับนะเป็นผงเครื่องเทศนั้นแล้วก็ใครที่สนใจก็ติดต่อได้นะครับโอเคนะฮะ เราก็ใส่หมูกับใส่พริกลงไปผัดก่อนนะครับ ปรุงรสนะครับน้ำปลา พอหมูใกล้สุกนะครับเราก็ใส่ผงกะเพราสำเร็จรูปไปเลยนะครับเป็นผงกะเพราโบราณนะครับในนี้ ครับเรียบร้อยนะครับเราจะได้กะเพราผัดแห้ง นะครับ สูตรโบราณแท้ๆเลยนะครับผงกะเพราตัวนี้นี่ เป็นสูตรโบราณนะครับแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ วัตถุดิบที่ท่านต้องเตรียมก็คือมีแค่พริกแค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นไม่ต้องอะไรแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นผงของมันอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับ น่าทานมากครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาแนะนำ สมุนไพรนะฮะอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็น ผงกะเพราป่าสำเร็จรูปนะครับอันนี้พร้อมผัดกะเพราเลย นะครับก็หมายความว่าท่านมีแค่พริกนะฮะ นะฮะ ก็สามารถผัดกะเพราได้โดยที่ไม่ต้องมีผัดกะเพราเพราะว่าเราใช้ใบกะเพราป่าเนี่ย นะฮะอบแห้งอย่างดีเลยนะครับยอดอ่อนๆนะครับ ตัวนี้จะหอมมากเนี่ยตัวนี้จะหอมมากที่มีเอ่อที่มีดอกอ่อนๆไปเนี่ยนะครับแล้วก็มาบด แห้งเป็นผงแบบนี้ทำยากมากนะครับทำยากมากเพราะว่า เออ มันมันต้องใช้ปริมาณเยอะกว่าจะได้แค่นี้นะครับวิธีใช้ก็จานหนึ่งก็ประมาณปลายช้อนเนี่ยนะฮะ นะฮะ นี่นะฮะ ผัดได้เลยนะครับใช้ผัดใช้โรยหอมฉุนเผ็ดซ่าแน่นอนนะครับ นะฮะลองดูนะครับเนี่ยฮะเราก็ทำเป็นแพ็กเกจอย่างนี้นะครับ นะหนึ่งเอ่อใครที่อยากมีสินค้าแบบนี้นะครับเป็นเป็นสินค้าสำเร็จรูปแบบนี้นะครับให้เราทำก็ได้นะฮะทำส่งในนามของท่านนะครับ ท่านมีหน้าที่ขายอย่างเดียวไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะ รูปลักษณ์สวยงามนะฮะโอเคนะฮะติดต่อได้นะครับ โอเคนะครับลองดูนะฮะ